เป็นหนึ่งในกรรมการที่ทำเรื่องนี้นะฮะมันยากน้อยแค่ไหนและข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ที่เสนอกับสังคมนะครับคืออะไรครับ
เจริญพรนะ คือการปฏิรูปที่คณะกรรมการปฏิรูปเสนอนี่เราเสนอหลายประเด็น
ครับ
ทั้งเศรษฐกิจการเมืองทรัพยากร แล้วก็เรื่องสังคม เรื่องสังคมในที่นี้เราหมายถึงว่า คุณภาพชีวิตซึ่งรวมไปถึงคุณภาพของจิตใจจิตสำนึก อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากคือเราจะปฏิรูปการเมืองเราจะมีการปฏิรูปเกษตรกรรมอย่างไรก็ตามสิ่งที่เรามองข้ามไม่ได้ก็คือการ ปฏิรูปคุณภาพของคนซึ่งก็โยงกับเรื่องจิตสำนึก อันนี้ก็จะสัมพันธ์กับเรื่องการศึกษา เรื่องศาสนาเรื่องจิตวิญญาณเรื่องวัฒนธรรม เรื่องการศึกษาเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะเวลานี้เนี่ยเรา เป็นที่เห็นพ้องต้องกันว่า อยู่ในภาวะที่เป็นวิกฤตเพราะว่าคุณภาพของคนอันเป็นผลจากระบบการศึกษาตอนนี้เนี่ยมีปัญหามาก เราคิดว่าเรื่องการศึกษาเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ 2-3 ประเด็นใหญ่ๆ ก็คือว่า มีความไม่เท่าเทียมกันทั้งในแง่ของโอกาสและคุณภาพ โอกาสก็ไม่เท่าเทียมกันคือคนกลุ่มหนึ่งได้โอกาสที่ดีกว่าแล้วก็คนอีกจำนวนหนึ่งถูกทอดทิ้งไป และคุณภาพก็แตกต่างกันมากนะ มันเป็นรูปเหมือนกับพีระมิดคนอยู่ข้างบนเนี่ยได้คุณภาพการศึกษาที่ดีอยู่ข้างล่างเนี่ยคุณภาพไม่ดีจนกระทั่งอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้จบป .6 แล้วก็มี แล้วก็การศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ส่งเสริมการเรียนรู้การศึกษากับการเรียนรู้มันกลายเป็นคนละเรื่องกัน เพราะว่าเราเรียนเพื่อที่จะเอาปริญญาเราเรียนเพื่อที่จะได้เข้ามหาวิทยาลัยแต่ว่าการเรียนรู้มันไม่เกิดโดยเฉพาะการเรียนรู้ที่เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตแล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคม แล้วประเด็นที่3คือว่าการศึกษาปัจจุบันเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับท้องถิ่นที่หลากหลายแล้วก็ชีวิตในยุคสมัยใหม่ อันนี้คือประเด็นสำคัญที่เรามองว่าจะต้องมีการปฏิรูปการศึกษาเพื่อแก้ปัญหา3ประเด็นนี้ ซึ่งข้อเสนอที่เรามีเนี่ยที่เป็นรูปธรรมก็คือว่าจะต้องลดบทบาทของภาครัฐในเรื่องการจัดการการศึกษา แทนที่จะเป็นผู้จัดการศึกษาเสียเองเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ผู้จัดให้มีการศึกษา แล้วก็ควรจะโอนบทบาทหน้าที่ ในเรื่องการจัดการศึกษาเนี่ยให้กับท้องถิ่น นะเช่นอปท.หรือภาคประชาสังคม โดยส่วนกลางรัฐบาลก็ต้องพยายามสนับสนุนให้อปท.หรือภาคประชาสังคมเนี่ยเข้มแข็งด้วย จะต้องมีมาตรการหลายอย่างนะ รวมทั้งให้อำนาจในการบริหารบุคลากรงบประมาณเนี่ยสู่ท้องถิ่นในการจัดการเรื่องการศึกษา ซึ่งเราเชื่อว่าจะช่วยทำให้การศึกษาเนี่ยมันมีความหลากหลายมากขึ้น แล้วก็เปิดโอกาสให้ มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาขึ้นมาในระดับท้องถิ่น ไม่ใช่ว่าถ้าจะต้องการการศึกษาที่ดีต้องมาในเมืองมากรุงเทพ การศึกษาจะสามารถมีคุณภาพได้ ด้วยการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่น โดยที่มีมาตรการส่งเสริมสนับสนุนต่างๆมากมาย เรานึกถึงเรื่องการศึกษาเพื่อช่วยเหลือคนที่ถูกทอดทิ้ง เช่นผู้ที่อยู่นอกระบบการศึกษา เด็กยากจน หรือว่า คนพิการตลอดจนแรงงานต่างด้าวเด็กเร่ร่อนพวกนี้ก็ถูกทิ้งในระบบการศึกษาต้องมีการศึกษาที่ส่งเสริมช่วยเหลือเกื้อกูลคนเหล่านี้ด้วย นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะโยงมาถึงเรื่องการศึกษาทางเลือกนะเพราะการศึกษาทางเลือกเนี่ยจะสามารถตอบสนองความต้องการของ คนกลุ่มนี้ได้มากกว่า อันนี้เราพูดรวมไปถึงการศึกษาสำหรับพระเณรด้วยโรงเรียนปริยัติธรรมซึ่งตอนนี้ถูกทอดทิ้งมาก ในการศึกษาเนี่ยถ้าเรา ให้ความสำคัญกับคนกลุ่มนี้มากขึ้นเนี่ยมันก็จะช่วยยกระดับคุณภาพของคน แต่เรื่องนี้เนี่ยเรายังมองต่อไปว่า จะต้องไม่ทำให้มันมีการศึกษาสองระบบคือการศึกษาสำหรับคนที่ มีฐานะ และการศึกษาสำหรับคนที่ยากจนตอนนี้มันอาจจะมีสองระบบจะต้องโยงให้เป็นระบบเดียวกันก็คือต้องมีการเชื่อมโยงกัน ไม่ให้การศึกษาในรูปแบบคือในโรงเรียน มหาวิทยาลัยเนี่ยไปทางหนึ่งการศึกษาทางเลือกไปอีกทางหนึ่งไม่ต้องเชื่อมโยงกัน และการเชื่อมโยงกันนี้เนี่ยมันจะเปิดโอกาสให้คนที่อยู่ระดับล่างของสังคมเนี่ยได้มีโอกาสไปได้รับการศึกษาที่ดี ซึ่งไม่ได้หมายถึงมหาวิทยาลัยก็ได้ไม่จำเป็น และมันจะเป็นการช่วยทำให้คุณภาพการศึกษาดีขึ้นด้วยเพราะว่าการศึกษาเวลานี้เราไปคิดว่ามันหมายถึงห้องเรียนหมายถึงตำรา การเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่เกิดขึ้นเพราะเราไปเข้าใจแบบนี้นะ อันนี้เป็นข้อเสนอในเรื่องการศึกษา ซึ่งที่จริงมีรายละเอียดเยอะมากนะเพราะการศึกษามันเป็นประเด็นที่ซับซ้อน นะคณะปฏิรูปเนี่ยเรา คณะกรรมการปฏิรูปเราได้พูดเรื่องนี้มากนะ เรายังพูดถึงเรื่องของ ศาสนธรรมเรื่องจิตวิญญาณ ตอนนี้เนี่ยปัญหาสังคมไทยเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องจริยธรรมมากปัญหาการคอร์รัปชันปัญหาอาชญากรรมการยึดติดในวัตถุนิยม เกิดขึ้นเพราะอะไรเราก็มองว่ามันเป็นเรื่องของการที่พลังทางศาสนา หรือพลังทางศาสนธรรมอ่อนแอ สาเหตุเกิดจากอะไรปัจจัยมีมากมายการศึกษาก็เป็นอันหนึ่งเพราะการศึกษาในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้ส่งเสริมให้คนเนี่ยเกิดการ เรียนรู้ที่ถูกต้อง ไปมุ่งการบริโภควัตถุมาก แต่เรายังมองว่าอิทธิพล หรือสาเหตุส่วนก็เกิดจากองค์กรศาสนา ถ้าเป็นศาสนาพุทธก็คือคณะสงฆ์เนี่ยอ่อนแอ เพราะนั้นเนี่ยต้องมีการปฏิรูปการปกครองคณะสงฆ์ การปฏิรูปการศึกษาของคณะสงฆ์ นะเพื่อให้คณะสงฆ์เนี่ยมีความเข้มแข็งทางสติปัญญาแล้วก็รวมทั้งศาสนธรรมด้วย นะเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยพระเนี่ยไม่มีความรู้เท่าทันแม้กระทั่งไม่แต่เพียงในทางโลกนะแต่ว่าในทางธรรมเนี่ยก็คุณภาพก็ลดน้อยถอยลงไปเยอะ และเนี่ยต้องมีการปฏิรูปที่ทำให้คณะสงฆ์นี้เข้มแข็ง แต่ว่า เรื่องนี้เนี่ยมันจะฝากความหวังไว้กับคณะสงฆ์เดียวไม่พอ เราต้องทำให้ชุมชนนี่เข้มแข็งด้วยเพราะว่าชุมชนที่เข้มแข็ง ก็จะมีพลังทางศีลธรรมที่สามารถจะกำกับผู้คน ไม่ให้คิดแบบปัจเจกนิยมเกินไป นะตอนนี้ชุมชนไม่มีพลังพอที่จะกำกับศีลธรรมของผู้คน เราคิดว่ามันต้องมีตรงนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ การที่บทบาทของศาสนาเนี่ย เราคิดว่าส่วนหนึ่งถูกกำกับจากอิทธิพลของรัฐ การที่รัฐรวมศูนย์ในการที่มีการรวมศูนย์ในการปกครองเนี่ย หรือการที่รัฐเข้าไปกำกับคณะสงฆ์หรือว่าองค์กรศาสนามากเกินไปเราคิดว่าจะต้องกระจายสู่ท้องถิ่น ภาระทางศาสนาการอุปถัมภ์ศาสนาควรจะมอบให้เป็นของ องค์กรท้องถิ่นเช่นอปท.ด้วยไม่ใช่เป็นเรื่องของ สำนักงานพุทธศาสนา แห่งชาติที่ส่วนกลางหรือรัฐบาลอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นข้อเสนอในเรื่องเกี่ยวกับศาสนาเรายังพูดถึงเรื่องคุณภาพชีวิตที่เกี่ยวกับสุขภาพ ซึ่งตอนนี้มันมีความเหลื่อมล้ำระหว่างเมืองกับชนบทมากระหว่างเมืองใหญ่ กับเมืองเล็กก็ต้องมีการปฏิรูปนะเราถึงกับเสนอว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่เป็นข้อเสนอของกรรมการทั้งหมดนะแต่เป็นข้อเสนอ ของกรรมการที่ได้พูดคุยกันเราเสนอว่า จะต้องลดบทบาทของกระทรวงสาธารณสุขแทนที่จะไปกำกับ โรงพยาบาลทั้งประเทศเนี่ยจะต้องกระจาย ให้อปท.ให้โรงพยาบาลเป็นของอปท.หรือเป็นองค์กรมหาชนแทน ซึ่งการกระจายอำนาจอย่างนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้ โรงพยาบาลเนี่ย ทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็เป็นการลดการรวมศูนย์ซึ่งตอนนี้เนี่ย การลงทุนของโรงพยาบาล หรือของ การลงทุนทางการแพทย์ที่มันกระจุกตัวที่กรุงเทพเนี่ยมีสูงมากนะควรจะต้องกระจายออกสู่ชนบทมากขึ้น นะเราพูดถึงเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำ ในเรื่องบริการสุขภาพ ที่เราเรียกว่าหลักประกันสุขภาพนะซึ่งอันนี้เนี่ยมันมีความเหลื่อมล้ำระหว่างราชการกับประชาชนมากก็ต้องมีการปรับปรุง นะเช่น นำให้การบริการทางด้านการแพทย์ทั้งหมดเนี่ยเข้าสู่ระบบหลักบัตรทองให้หมด อันนี้เป็นรายละเอียดสักหน่อยนะฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างว่าเรื่องสุขภาพนี่ก็เป็นประเด็นสำคัญที่จะต้อง ช่วยกันแก้เพราะว่ามันมีความเหลื่อมล้ำมากระหว่างเมืองกับชนบทระหว่างราชการกับประชาชนและระหว่างผู้ประกอบวิชาชีพกับ คนไข้หรือประชาชนทั่วไปด้วย เรายังพูดถึงข้อเสนอเรื่องการปฏิรูปคุณภาพชีวิตคนเมืองนะซึ่งก็เช่นเดียวกันเราเน้นว่าจะต้องมีการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นมากขึ้น ท้องถิ่นในที่นี้คือเมืองนะ ถ้ามีการกระจายอำนาจและให้ประชาชนที่เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการ บริหารเมืองด้วย เช่นการแยกเขต การปกครองของเมืองเป็นเทศบาลเล็กๆ
น้อยแค่ไหนและข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ที่จะเสนอกับสังคมนะครับคืออะไรครับ
เจริญพรนะ คือการปฏิรูปที่คณะกรรมการปฏิรูปเสนอนี่เราเสนอหลายประเด็น
ครับ
ทั้งเศรษฐกิจการเมืองทรัพยากร แล้วก็เรื่องสังคม เรื่องสังคมในที่นี้เราหมายถึงว่า คุณภาพชีวิตซึ่งรวมไปถึงคุณภาพของจิตใจจิตสำนึก อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากคือเราจะปฏิรูปการเมืองเราจะมีการปฏิรูปเกษตรกรรมอย่างไรก็ตามสิ่งที่เรามองข้ามไม่ได้ก็คือการ ปฏิรูปคุณภาพของคนซึ่งก็โยงกับเรื่องจิตสำนึก อันนี้ก็จะสัมพันธ์กับเรื่องการศึกษา เรื่องศาสนาเรื่องจิตวิญญาณเรื่องวัฒนธรรม เรื่องการศึกษาเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะเวลานี้เนี่ยเรา เป็นที่เห็นพ้องต้องกันว่า อยู่ในภาวะที่เป็นวิกฤตเพราะว่าคุณภาพของคนอันเป็นผลจากระบบการศึกษาตอนนี้เนี่ยมีปัญหามาก เราคิดว่าเรื่องการศึกษาเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ 2-3 ประเด็นใหญ่ๆ ก็คือว่า มีความไม่เท่าเทียมกันทั้งในแง่ของโอกาสและคุณภาพ โอกาสก็ไม่เท่าเทียมกันคือคนกลุ่มหนึ่งได้โอกาสที่ดีกว่าแล้วก็คนอีกจำนวนหนึ่งถูกทอดทิ้งไป และคุณภาพก็แตกต่างกันมากนะ มันเป็นรูปเหมือนกับพีระมิดคนอยู่ข้างบนเนี่ยได้คุณภาพการศึกษาที่ดีอยู่ข้างล่างเนี่ยคุณภาพไม่ดีจนกระทั่งอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้จบป .6 แล้วก็มี แล้วก็การศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ส่งเสริมการเรียนรู้การศึกษาการเรียนรู้มันกลายเป็นคนละเรื่องกัน เพราะว่าเราเรียนเพื่อที่จะเอาปริญญาเราเรียนเพื่อที่จะได้เข้ามหาวิทยาลัยแต่ว่าการเรียนรู้มันไม่เกิดโดยเฉพาะการเรียนรู้ที่เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตแล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคม แล้วประเด็นที่3คือว่าการศึกษาปัจจุบันเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับท้องถิ่นที่หลากหลายแล้วก็ชีวิตในยุคสมัยใหม่ อันนี้คือประเด็นสำคัญที่เรามองว่าจะต้องมีการปฏิรูปการศึกษาเพื่อแก้ปัญหา3ประเด็นนี้ ซึ่งข้อเสนอที่เรามีเนี่ยที่เป็นรูปธรรมก็คือว่าจะต้องลดบทบาทของภาครัฐในเรื่องการจัดการการศึกษา แทนที่จะเป็นผู้จัดการศึกษาเสียเองเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ผู้จัดให้มีการศึกษา แล้วก็ควรจะโอนบทบาทหน้าที่ ในเรื่องการจัดการศึกษาเนี่ยให้กับท้องถิ่น นะเช่นอปท.หรือภาคประชาสังคม โดยส่วนกลางรัฐบาลก็ต้องพยายามสนับสนุนให้อปท.หรือภาคประชาสังคมเนี่ยเข้มแข็งด้วย จะต้องมีมาตรการหลายอย่างนะ รวมทั้งให้อำนาจในการบริหารบุคลากรงบประมาณเนี่ยสู่ท้องถิ่นในการจัดการเรื่องการศึกษา ซึ่งเราเชื่อว่าจะช่วยทำให้การศึกษาเนี่ยมันมีความหลากหลายมากขึ้น แล้วก็เปิดโอกาสให้ มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาขึ้นมาในระดับท้องถิ่น ไม่ใช่ว่าถ้าจะต้องการการศึกษาที่ดีต้องมาในเมืองมาที่กรุงเทพ การศึกษาจะสามารถมีคุณภาพได้ ด้วยการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่น โดยที่มีมาตรการส่งเสริมสนับสนุนต่างๆมากมาย เรานึกถึงเรื่องการศึกษาเพื่อช่วยเหลือคนที่ถูกทอดทิ้ง เช่นผู้ที่อยู่นอกระบบการศึกษา เด็กยากจน หรือว่า คนพิการตลอดจนแรงงานต่างด้าวเด็กเร่ร่อนพวกนี้ก็ถูกทิ้งในระบบการศึกษาต้องมีการศึกษาที่ส่งเสริมช่วยเหลือเกื้อกูลคนเหล่านี้ด้วย นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะโยงมาถึงเรื่องการศึกษาทางเลือกนะเพราะการศึกษาทางเลือกเนี่ยจะสามารถตอบสนองความต้องการของ คนกลุ่มนี้ได้มากกว่า อันนี้เราพูดรวมไปถึงการศึกษาสำหรับพระเณรด้วยโรงเรียนปริยัติธรรมซึ่งตอนนี้ถูกทอดทิ้งมาก ดังนั้นการศึกษาเนี่ยถ้าเรา ให้ความสำคัญกับคนกลุ่มนี้มากขึ้นเนี่ยมันก็จะช่วยยกระดับคุณภาพของคน แต่เรื่องนี้เนี่ยเรายังมองต่อไปว่า จะต้องไม่ทำให้มันมีการศึกษาสองระบบคือการศึกษาสำหรับคนที่มีฐานะ และการศึกษาสำหรับคนที่ยากจนตอนนี้มันอาจจะมีสองระบบจะต้องโยงให้เป็นระบบเดียวกันก็คือต้องมีการเชื่อมโยงกัน ไม่ให้การศึกษา ในรูปแบบคือในโรงเรียน มหาวิทยาลัยเนี่ยไปทางหนึ่งการศึกษาทางเลือกไปอีกทางนึงไม่ต้องเชื่อมโยงกัน และการเชื่อมโยงกันนี้เนี่ยมันจะเปิดโอกาสให้คนที่อยู่ระดับล่างสังคมเนี่ยได้มีโอกาสไปได้รับการศึกษาที่ดี ซึ่งไม่ได้หมายถึงมหาวิทยาลัยก็ได้ไม่จำเป็น และมันจะเป็นการช่วยทำให้คุณภาพการศึกษาดีขึ้นด้วยเพราะว่าการศึกษาเวลานี้เราไปคิดว่ามันหมายถึงห้องเรียนหมายถึงตำรา การเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่เกิดขึ้นเพราะเราไปเข้าใจแบบนี้นะ อันนี้เป็นข้อเสนอในเรื่องการศึกษา ซึ่งที่จริงมีรายละเอียดเยอะมากนะเพราะการศึกษามันเป็นประเด็นที่ซับซ้อน นะคณะปฏิรูปเนี่ยเรา คณะกรรมการปฏิรูปเราได้พูดเรื่องนี้มากนะ เรายังพูดถึงเรื่องของ ศาสนธรรมเรื่องจิตวิญญาณ ตอนนี้เนี่ยปัญหาสังคมไทยเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องจริยธรรมมากปัญหาการคอร์รัปชันปัญหาอาชญากรรมการยึดติดในวัตถุนิยม เกิดขึ้นเพราะอะไรเราก็มองว่ามันเป็นเรื่องของการที่พลังทางศาสนา หรือพลังทางศาสนธรรมอ่อนแอ สาเหตุเกิดจากอะไรปัจจัยมีมากมายการศึกษาก็เป็นอันหนึ่งเพราะการศึกษาในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้ส่งเสริมให้คนเนี่ยเกิดการ เรียนรู้ที่ถูกต้อง ไปมุ่งการบริโภควัตถุมาก แต่เรายังมองว่าอิทธิพล หรือสาเหตุส่วนก็เกิดจากองค์กรศาสนา ถ้าเป็นศาสนาพุทธก็คือคณะสงฆ์เนี่ยอ่อนแอ เพราะนั้นเนี่ยต้องมีการปฏิรูปการปกครองคณะสงฆ์ การปฏิรูปการศึกษาของคณะสงฆ์ นะเพื่อให้คณะสงฆ์เนี่ยมีความเข้มแข็งทางสติปัญญาแล้วก็รวมทั้งศาสนธรรมด้วย นะเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยพระเนี่ยไม่มีความรู้เท่าทันแม้กระทั่งไม่แต่เพียงในทางโลกนะแต่ว่าในทางธรรมเนี่ยก็คุณภาพก็ลดน้อยถอยลงไปเยอะ และเนี่ยต้องมีการปฏิรูปที่ทำให้คณะสงฆ์นี้เข้มแข็ง แต่ว่า เรื่องนี้เนี่ยมันจะฝากความหวังไว้กับคณะสงฆ์เดียวไม่พอ เราต้องทำให้ชุมชนนี่เข้มแข็งด้วยเพราะว่าชุมชนที่เข้มแข็ง ก็จะมีพลังทางศีลธรรมที่สามารถจะกำกับผู้คน ไม่ให้คิดแบบปัจเจกนิยมเกินไป นะตอนนี้ชุมชนไม่มีพลังพอที่จะกำกับศีลธรรมของผู้คน เราคิดว่ามันต้องมีตรงนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ การที่บทบาทของศาสนาเนี่ย เราคิดว่าส่วนหนึ่งถูกกำกับจากอิทธิพลของรัฐ การที่รัฐรวมศูนย์ในการที่มีการรวมศูนย์ในการปกครองเนี่ย หรือการที่รัฐเข้าไปกำกับคณะสงฆ์หรือว่าองค์กรศาสนามากเกินไปเราคิดว่าจะต้องกระจายสู่ท้องถิ่น ภาระทางศาสนาการอุปถัมภ์ศาสนาควรจะมอบให้เป็นของ องค์กรท้องถิ่นเช่นอปท.ด้วยไม่ใช่เป็นเรื่องของ สำนักงานพุทธศาสนา แห่งชาติที่ส่วนกลางหรือรัฐบาลอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นข้อเสนอในเรื่องเกี่ยวกับศาสนาเรายังพูดถึงเรื่องคุณภาพชีวิตที่เกี่ยวกับสุขภาพ ซึ่งตอนนี้มันมีความเหลื่อมล้ำระหว่างเมืองกับชนบทมากระหว่างเมืองใหญ่ กับเมืองเล็กก็ต้องมีการปฏิรูปนะเราจึงกับเสนอว่าอันนี้อาจจะไม่ได้เป็นข้อเสนอของกรรมการทั้งหมดนะแต่เป็นข้อเสนอของกรรมการที่ได้พูดคุยกันเราเสนอว่า จะต้องลดบทบาทของกระทรวงสาธารณสุขแทนที่จะไปกำกับ โรงพยาบาลทั้งประเทศเนี่ยจะต้องกระจาย ให้อปท.ให้โรงพยาบาลเป็นของอปท.หรือเป็นองค์กรมหาชนแทน ซึ่งการกระจายอำนาจอย่างนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้ โรงพยาบาลเนี่ย ทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็เป็นการลดการรวมศูนย์ซึ่งตอนนี้เนี่ย การลงทุนของโรงพยาบาล หรือของ การลงทุนทางการแพทย์ที่มันกระจุกตัวอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยมีสูงมากนะควรจะต้องกระจายออกสู่ชนบทมากขึ้น นะเราพูดถึงเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำ ในเรื่องบริการสุขภาพ ที่เราเรียกว่าหลักประกันสุขภาพนะซึ่งอันนี้เนี่ยมันมีความเหลื่อมล้ำระหว่างราชการกับประชาชนมากก็ต้องมีการปรับปรุง นะเช่น นำให้การบริการทางด้านการแพทย์ทั้งหมดเนี่ยเข้าสู่ระบบหลักบัตรทองให้หมด อันนี้เป็นรายละเอียดสักหน่อยนะฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างว่าเรื่องสุขภาพนี่ก็เป็นประเด็นสำคัญที่จะต้อง ช่วยกันแก้เพราะว่ามันมีความเหลื่อมล้ำมากระหว่างเมืองกับชนบทระหว่างราชการกับประชาชนและระหว่างผู้ประกอบวิชาชีพกับ คนไข้หรือประชาชนทั่วไปด้วย เรายังพูดถึงข้อเสนอเรื่องการปฏิรูปคุณภาพชีวิตคนเมืองนะซึ่งก็เช่นเดียวกันเราเน้นว่าจะต้องมีการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นมากขึ้นท้องถิ่นในที่นี้คือเมืองนะ ถ้ามีการกระจายอำนาจและให้ประชาชนที่เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการ บริหารเมืองด้วย เช่นการแยกเขต การปกครองของเมืองเป็นเทศ